รถ GMC พาทหารกลับจากการฝึกยางระเบิดบังคับรถไม่อยู่พลิกคว่ำลงข้างทางทหารเจ็บ 5 นายที่บุรีรัมย์เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่ง โรงพยาบาล เมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 3 เมษายน 68 พันตำรวจโทสิริชัย เจริญสิริสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรประโคนชัย อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์รับแจ้งรถบรรทุกทหารพลิกคว่ำระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 143144 ถนนโชคชัย เดชอุดมขาเข้าตัวอำเภอประโคนชัยมีทหารได้รับบาดเจ็บหลายนาย จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมจุดอำเภอประโคนชัยกู้ภัยบ้านสองเมือง ที่เกิดเหตุพบรถ GMC แบบ 4 ล้อหมายเลขกงจักร 92914 ของทหารจากค่ายสรรพสิทธิประสงค์มณฑลทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานีพลิกคว่ำลักษณะตะแคงอยู่ร่องกลางถนนมีทหารได้รับบาดเจ็บจำนวน 5 รายในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส 4 นายหน่วยกู้ภัย เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลประโคนชัยตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าล้อหลังขวาเหลือ แต่ล้อกระทะกับซากยางรถยนต์คาดว่าน่าจะถูกบดถูมาตามถนน ทหารนายหนึ่งเล่าว่านำทหารทั้งหมด 25 นายจากค่ายสรรพสิทธิประสงค์ไปฝึกที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาเอารถไปทั้งหมด 4 คัน เป็นรถ GMC จำนวน 3 คัน เป็นรถกระบะเล็ก 1 คันฝึกทั้งหมดเป็นเวลา 6 วัน เมื่อครบกำหนดได้ออกเดินทางมาตั้งแต่ตอนเช้าวิ่งมาตามถนนสาย 24 เพื่อจะกลับไปค่ายที่จังหวัดอุบลราชธานีมาถึงที่เกิดเหตุล้อหลังขวารถที่บรรทุกทหารมาด้วยกัน 5 นายเกิดแตกหลังจากนั้นคนขับพยายามประคองรถไว้ แต่เอาไม่อยู่รถจึงเสียหลักพลิกคว่ำและมีทหารได้รับบาดเจ็บดังกล่าว